เอาจริง ๆ นะครับ ตอนนี้ สามารถสวมมงกุฎที่หนึ่งได้ไม่ต่ำกว่า 10 คน อยากจะพูดชื่อจังหวัดเลยก็เกรงใจอยู่
แสดงว่าเล็งแล้วแสดงว่าเล็งแล้ว
เอามันก็ต้องมีบ้างเป็นเรื่องปกติถูกไหมฮะ
แกล้งแกล้งได้ไหมคะแกล้งแกล้ง
ไม่ แกล้งก็มันมีตั้งแต่สายแบบ สายหุ่นดีจัดจัดเลย
อ่า
สายพัฒนาตัวเองจากแบบการประกวดมิสแกรนด์มาแล้วหลาย ๆ ปี บางคนกลับมาใหม่แทบจะจำไม่ได้
อ่า
นะครับพูดตรงๆนะฮะแทบจะจำไม่ได้มีบางคนหนึ่งประกวดปีปอไหมกลับมาอีกทีหนึ่งโอ้โหจำเกือบไม่ได้นะครับอย่างหลาย ๆ จังหวัดก็เคยประกวดมิสแกรนด์มาแล้ว อันนี้ก็คือลูกหม้อเก่านะฮะที่กลับไปพัฒนากลับมา ส่วนมือใหม่หัดขับ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหัดขับ นึกว่ามารถไฟฟ้านะฮะขับเร็วมากเลยนะฮะอันนี้ก็มีรวมถึงนะครับผู้ที่ลงสนามมาค่อนข้างเยอะหลายเวทีแล้วผมว่านี่คือการรวมความฝัน การรวมความหวัง ซึ่งผมจะไม่ทำให้น้องๆผิดหวังแน่นอน1,000,000%นะครับเอาสิ่งที่สำคัญที่ยึดหลักก็คือความยุติธรรมและโอกาสนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น มันยากครับ แต่สุดท้ายในวันที่ 30 เมษายนนะฮะพระเจ้าจะลงโทษอย่างหนักฮะ เนื่องจากว่าสุดท้ายมันจำเป็นต้องยอมให้เหลือเพียงแค่ 5 คนสุดท้าย แล้วจะมีคนเดียวใน 5 คนที่ได้มงกุฎใหญ่ Golden Crown ของเรามงกุฎทองคำของเรากลับไปครับ